โอเคค่ะคำถามนะคะ คุณนิตยานะคะ
งวดนี้นะคะ เป็นเมนแล้วมันสีซีดมากค่ะ มันไม่ใช่สีแดง สีซีด แล้ว เอ่อหนูปวดแขนปวดขา ปวดหมดเลยค่ะ หนูมีภาวะก็คือมีมีมีไตอักเสบ แล้วก็มีตับอักเสบ มีไขมันพอกตับ แล้วก็มีค่ามะเร็งสูง แต่หนูไม่ได้กังวลตรงนั้นค่ะ แต่กังวลเอ่อหนูคิดว่า เอ๊ะทำไมหนูเป็นเมนงวดนี้แล้วมันมันเอ่อสีซีดนะคะ แล้วก็ แล้วก็คือมันปวด ปวดตรงกระเบนเหน็บเนี่ยค่ะ ข้างหลังหนูก็ให้ให้ลูกช่วยทำกัวซาให้คุณแม่ก็ทำคุณลูกก็ช่วยแม่ทำค่ะ ค่ะ หนูขาดสารอาหารหรือเปล่าหมายถึงว่าหนูกินอะไรที่ขาดไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะเพราะหนูกินถั่วน้อยมาก ค่ะ
ท่านใดจะเป็นผู้ตอบคะยกมือเลยค่ะ
พี่มั่นจินขวัญเชิญค่ะ
กราบคารวะอาจารย์ค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ค่ะ มั่นสิงขวัญนะคะ อ่า ก็ ที่ เราก็เคยมีประสบการณ์เป็นเงินว่า ไม่ได้เคยเจ็บปวด แต่ว่า จะเล่าให้ฟังว่ากลไกของการเป็นเมนก็คือ เขาจะเอาพิษออกอะ ดูสีหน้าคุณนานาก็ดูก็ไม่ได้มีความกังวลใจอะไรมากนะคะ แต่ก็ฟังดูแล้วก็ยังมีความกังวลว่า ทานอะไรไม่ครบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ไม่ค่ะ ถือว่าทานถั่วไม่ครบก็ลองทานเพิ่ม ทานถั่วน้อยไปก็ลองทานเพิ่ม แล้วถ้าเกิดว่า มันเกินร่างกายก็จะฟ้องเองอะค่ะ แล้วก็เรื่องของ เลือดเนี่ย เอ่อมันจะเข้มหรือว่ามันจะจาง ถ้าเกิดว่ามันเข้มกว่านี้คุณนานาจะรู้สึก อย่างนี้เหรอคะว่าถ้ามัน เข้มกว่านี้จะมีอาการที่เอ่อเขาเรียกว่าสบายกว่านี้เพราะฉะนั้นหนูว่านะคะโดยส่วนตัวแล้ว อ่า เป็น เป็นประจำเดือนของพวกเราเนี่ย ก็คือการขับพิษออกมันจะเป็นก้อนมันจะเป็นน้ำมันจะเป็นสีอะไร อ่าถ้าเกิดว่ามันมาแล้วมันเป็นปกติแล้วก็ เราไม่ได้มีความผิดปกติอะไรไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นคาวอะไรมันก็น่าจะโอเคอยู่นะคะ
ค่ะเอ่อหนู
ฟังดู กับเรื่องปริมาณถั่วที่กินใช่ไหมคะ อาการเจ็บ
ไม่
ใจเกี่ยวกับอะไรไม่ได้กังวลใช่ไหมคะ
ไม่ได้กังวลค่ะ คืออย่างนี้ค่ะ หนูทานเอ่อหนูตอนนี้หนูเข้าใจเรื่องอาหารน้อยค่ะหนูอย่างเช่นวันนี้ลูกอ่าเราทำผัดบวบใส่กระเทียมนิดนึงแค่นี้ แล้วก็ตอนเช้าก็มีอ่าอ่า ข้าวหนูหนูหนูทำไม่ทันนะคะข้าวสวยใส่เกลือหน่อยแล้วก็ใส่น้ำลงไปเยอะๆก็คือว่าหนูกินเหมือนกับข้าวซาวน้ำอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีมะเขือพวงหน่อยแล้วก็มียอดฟักทองหน่อยแค่นี้อืมค่ะวันนี้กินแค่นี้ค่ะ
แล้วตอนที่กินไปแล้วรู้สึกยังไงคะรู้สึกมีกำลังหรือว่าเออมันมันแย่ลงหรือว่า
อืมมันไม่มันไม่ค่อยมีแรงแต่ก็แต่ก็บอกว่าบอกกับตัวเองว่าฉันฉันก็ต้องอ่าฉันกินให้มันอ่าแบบนี้แหละฉันจะได้แข็งแรง <laughs> ค่ะ
สะกดจิตเลยเนาะแต่ก็ดีนะคะ ลองทดสอบดูนะคะว่าเราอาจจะกินแบบไม่ถูกสมดุลค่ะ
ค่ะ
อยากมีคำนิดนึงว่าคุณนานาได้ทานอาหารตามลำดับไหมคะ
อ่า หนูตอนนี้หนูไม่ค่อยกล้าออกไปข้างนอกก็เลยอ่าไม่ไม่กล้าออกไปข้างนอกก็คือว่าที่บ้านอ่ะปลูกผักปลูกหนูปลูกหนูเป็นอะไรไม่รู้หนูปลูกผักได้ไม่เกินเจ็ดวันอ่ะผักหนูมันเหี่ยวอ่ะ หนูพี่พี่เขาก็ส่งเอาผักมาให้แบบส่งส่งพันธุ์มาให้หนูปลูกแล้วเอ๊ะทำไมผักหนูมัน มันสงสัยหนู ตั้งศีลไม่ดีหรือเปล่าเนาะมันเหี่ยวลงไป <laughs> เหี่ยวลงไปสรุปแล้วคือไม่กล้าออกตลาดไม่กล้าไปซื้อผลไม้หรือว่าผักอะไรอย่างนี้มันก็เลยแบบกินเท่าที่แบบ อ่ามีอย่างนี้อะค่ะ
โอเคถ้ากินเท่าที่มีก็คือลองเลือกนะคะอย่างที่ว่ามาเมื่อกี้เนี่ยมะเขือพวงเนี่ยมีฤทธิ์ร้อนเราลองทด
อืม
ว่าถ้าเคี้ยวไปสักพักหนึ่งแล้วก็เอ่อ น้ำลายมันออกไม่กลั้วอย่างเงี้ยนะคะแปลว่าอ่ามันมันร้อนเกิน ถูกกับ แต่ถ้าเกิดว่าอ่าถามนิดนึงว่าบวบนะผัดใส่น้ำมันไหมมีกระเทียมด้วยอันนี้เรา ว่าที่เรากิน
อ่าบวบไม่ใส่น้ำมันค่ะใส่น้ำผัด
โอเคไม่เป็นไรก็คือมีที่ร้อนเป็นกระเทียมถ้าคราวหน้าไปเราจะลดสิ่งที่มีพิษร้อนไหม มีพิษเย็นต้องคำไหมอะไรเงี้ยคืออันดับแรกก็คือว่าเช็คการทานให้ถูกสมดุลนะคะเมื่อทำดีแล้วเมื่อทำให้ถูกสมดุลแล้วเอ่อเท่าที่ได้ไม่ เกินไปไม่เครียดว่าอุ๊ยเอ่อไม่มีเดี๋ยวหาไม่ได้เดี๋ยวเอามาให้ก็เหี่ยวอะไรเงี้ยนะคะก็ลองปรับ ไปแล้วก็มาถูกทางแล้วค่ะเป็นกำลังใจให้
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
นิดได้นะคะอาจจะแบบว่า เป็นต้นงอกเล็กๆอะค่ะ ประมาณสักไม่เกิน ที่กินต้นอ่อนแล้วอะค่ะพวกถั่วเขียวหรือว่าเม็ดผักบุ้งหรือว่าคือเม็ดอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเอามางอกแล้วก็ทำให้เป็นแบบผักผักสดกินได้อะค่ะ
ค่ะ
อ่ะเพราะว่าคุณนานาอาจจะต้องเพิ่มผักสดทานไปก่อนที่จะกินข้าวอะค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดมีน้องท่านอื่นอาจจะมีอะไรแนะนำอีกค่ะเจริญธรรมค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อาเจริญธรรมพี่น้องทุกท่าน
โอ
ครับพระอาจารย์ค่ะ
้
อ้าวเดี๋ยวช่วยตอบหน่อยนึงนะ เสริมเข้าไปอีกนะเท่าที่ฟังฟังดูนี่ อ่าก็เริ่มใช้ปัญญาตรวจสอบแล้วนะคุณนานาเริ่มใช้ปัญญาตรวจสอบว่าเอ๊ะมันดีหรือไม่ดีนะ มันขาดหรือไม่ขาดถั่วนี่แหละดีแล้วเริ่มคิดอย่างเงี้ย เราเริ่มปฏิบัติศีลมันจะมีข้อมูลอันนี้แหละมาให้เราว่าเอ๊ะมันขาดถั่วหรือเปล่านะมันจะมีญาณปัญญาเกิดขึ้น
ค่ะ
กินน้อยรู้สึกกินน้อยสงสัยจะไม่พอหรือเปล่าอย่างเงี้ยดีแล้วถามตัวเองแบบนี้แล้วก็ทดสอบเลยทีนี้เราก็ทดสอบเติมถั่วเข้าไปเลยนะพอเราคิดอย่างนี้เราก็เติมถั่วเข้าไปดูซิเออถ้าเติมถั่วเข้าไปแล้วแรงมันเต็มขึ้นมามันเบาเนื้อเบาตัวแรงมันเต็มขึ้นมาอาการไม่สบายมันลดลงเนี่ยก็ถูกต้องเลยถูกต้องอย่างนั้นแหละนะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
อาจารย์ก็เหมือนกันเวลาอาจารย์ปวดเมื่อยเนื้อตัวอ่อนแรงเนี่ยเวลาถ้าขาดถั่วหรือขาด ไขมันหรือขาด ข้าวขาดอะไรอะไรนะ ร่างกายมันจะ มันจะเบาตัวนะมันมันหมายความว่าท้องมันก็จะเบาถ้าเรากินอะไรที่ถูกกันนะ
หมอเขียว
ท้องมันก็จะเบาอยู่แรงมันไม่ค่อยมีท้องก็เบาตัวก็เบาแรงก็ไม่ค่อยแรงมันตกอ่ะมันไม่ค่อยมีแล้วมันจะปวดเมื่อยตามเนื้อตัวเพราะพลังมันน้อยพลังที่จะขับของเสียเซลล์เราทำงานตลอดเวลามีของเสียตลอดเวลานะมันมีพลังที่ขับออกมีน้อย
ค่ะ อ๋อ
พลังมันน้อยอย่างเงี้ยมันก็ มันก็ไม่พอที่จะขับนะมันก็ปวดเมื่อยเนื้อตัวไปปวดตรงนั้นปวดตรงนี้ธรรมดานะมันก็จะเป็นอย่างนั้น
ใช่ อ๋อ
เนี่ยลักษณะนี้เราเติมเข้าไปเราตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะขาดถั่วหรือเปล่าลองเติมถั่วเข้าไปเลย
ค่ะ
ถ้าเติมถั่วเข้าไปแล้วรู้สึกดีขึ้นก็แปลว่าถูกกันนะ
ค่ะ
อ่ามันก็ถูกกันนะนะ
ค่ะ
ถ้าเติมถั่วเข้าไปแล้วรู้สึกดีขึ้นมันก็ถูกกันกับเราใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นนะ
ค่ะ
หรือเราลองเติมข้าวขึ้นไปซิเป็นไงเติมถั่วเติมข้าวเติมไขมันอย่างนี้เป็นต้นนะเราก็ลองเราอยากรู้อะไรเราสงสัยอะไรให้เราเติมตอนนั้นก่อน
ค่ะ
อ่าถ้าเติมตอนนั้นแล้วพอเลยแรงเราเต็มขึ้นมา เราเติมได้ถูกแรงมันจะเต็มขึ้นมาเลยเออแรงมันก็เต็มนะโอ้ เอาท้องแรงเต็มอาการปวดเมื่อยต่างๆมันจะลดลงอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็ถูกกัน อย่างเงี้ย ทดลองไปทีละอย่างก็ได้เติมถั่วดูก่อนเป็นไงอ่าเติมข้าวขึ้นมาดูซิเป็นไงนะเติมไปทีละอย่างแล้วร่างกายเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
อ่าเติมไขมันดูซิเป็นยังไงเติมไปทีละอย่างในในในเวลานั้นแหละเราเติมไปทีละอย่างทีละอย่างดู ก็จะได้นะก็จะได้คำตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ถ้าเติมไปแล้วมันเออมีแรงมากขึ้นสบายตัวมากขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ถูกกันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
เออถ้าเติมแล้วมันแย่กว่าเดิมโอ้แรงตกกว่าเดิมมันก็ไม่ถูกกันใช่ไหมเออแรงตกกว่าเดิมปวดกว่าเดิมมันก็ไม่ถูกกัน นี่เป็นนักวิทยาศาสตร์เลยตอนนี้แสดงว่าปฏิบัติศีลมาพอสมควรแล้วล่ะเริ่มที่มีปัญญาจะทดสอบก็ดีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะ
ถ้าลักษณะที่มันเกินเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ว่าถ้าเกินเนี่ยเราจะหนักตัวนะมันจะท้องอืดมันจะหนักตัว มันจะแรงตก นี่คือลักษณะของอาหารบางอย่างเกินให้เราลดบางอย่างลงไปลองดูว่าเราจะลดอะไรลง นะแต่ถ้ามันลักษณะเออเบาท้องเบาตัวแรงตกปวดเมื่อยเนื้อตัวอย่างเงี้ยแปลว่าบางอย่างมันขาดเราเติมเข้าไปเลยเติมเข้าไปเลย นะ
ค่ะ
หรืออย่างที่เราพูดเมื่อกี้นี้ก็อะไรล่ะ อ่าบางทีเอาของที่บ้านเรามันอาจจะไม่พอก็ซื้อที่ตลาดก็ได้ถ้ามันไม่พอก็ซื้อไปเถอะจำนวน <laughs> จำนวนก็ซื้อมาเติมให้มันพอถ้าที่บ้านเราไม่พอแต่ที่บ้านเราพออยู่ก็ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนหรอกนะอย่างนี้เป็นต้นนะ ที่ตลาดบางทีมันก็ใส่เคมีอะไรบ้างถ้า ธาตุที่เรามีมันไม่พอสมมติว่าพืชเรามันไม่พอนะเราก็ยอมไปซื้อไปก่อนไม่เป็นไรมาถอนพิษเอามา แช่ถ่านแช่ข้าวเอาอย่างนี้เป็นต้นนะแช่ถ่านแช่น้ำข้าวแช่เกลือเอาก็ได้ตามวิธีที่บอกนั่นแหละ
ค่ะ
ก็กล้าที่จะทดลองที่จะทำ
ค่ะ
เราก็ค่อยๆปลูกไปไม่ต้องใจร้อน คนเรามันก็มีวิบากบ้างบางทีมันก็มี
ค่ะ
วิบากบ้างปลูกไปแม่มันก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกอาจารย์ปลูกยังมีแมลงกินบ้างเลยแหม นะนะมีศีลขนาดนี้บางทีมันก็วิบากเข้าบ้างแมลงก็กินบ้างก็ดีหมดเวรหมดกรรมโชคดีขึ้นนะจะไปทุกข์อะไรล่ะใช้เวรใช้กรรมไป เบิกบานแจ่มใสไปกล้าให้มันกินกล้าให้มันหมดไปแล้วเราก็ปลูกใหม่ ใจไร้ทุกข์ไป แก้วกล้าอาหารใจไร้ทุกข์ใจดีงามไปก็สบายสบาย ดูศีลศีลเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันดีเองของมันอ่ะ อ่าเพราะว่ามันใช้วิบากหมดไปเราทำดีไปเรื่อยๆก็ดีของมันเองไม่ต้องไปกังวล ส่วนว่าถ้าธาตุอาหารเกินนะพูดถึงว่าถ้าธาตุอาหารเกินเนี่ยมันก็จะนี่แหละมันจะเด่นๆอยู่ที่มันจะท้องอืดถ้ามันเกินมันจะไม่ค่อยย่อยนะแล้ว
ค่ะ
แรงมันก็จะตก นะแรงมันตกเพราะว่ามันมันเกินแล้วมันเสียพลังดันออกท้องอืดแรงตกหนักตัวเพราะมันมีธาตุเยอะมันจะหนักตัวแล้วไม่สบายตามเนื้อตัวปวดเมื่อยไม่สบายตรงนั้นตรงนี้อันเนี้ยอันนี้จะเด่นไปทางอาหารเกิน
อ๋อ
ก็แยกให้มันออกถ้ามันเกินแล้วก็ลองลดลงอะไรที่เราชอบไปกินมากๆก็ลดลง <laughs> นะเออแต่ถ้ามันขาดเนี่ยมันจะออกไปเชิงที่ว่าถ้ามันขาดนะอาหารที่เราไปเนี่ยมันจะเอาไปใช้หมดเลยนะมันจะเอาไปใช้ได้เยอะเพราะฉะนั้นมันจะเบาท้อง เบาตัวว่ามันเป็นธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อเรามันเอาไปใช้แต่มันไม่พอมันจะเบาตัวแรงมันจะไม่เต็ม มันจะเบาท้องเบาตัวเพราะมันเอาไปใช้ได้แต่แรงมันไม่เต็มแรงมันจะตกเพราะว่ามันมันไม่พอ แรงมันไม่พอแรงมันจะตกนะมันจะอ่อนเพลียแล้วก็จะไม่สบายตามเนื้อตัวมันจะปวดเมื่อยตรงนั้นตรงนี้เพราะชีวิตไม่มีแรงดันเอาพิษออกเซลล์ทำงานตลอดเวลามีพิษตลอดเวลาถ้าไม่มีแรงดันออกมันก็ปวด มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้ปวดเนี่ยมันขาดก็ได้เกินก็ได้เกินมันก็ปวดเหมือนกันมันเกินนะมันเสียแรงไปดันออก
ค่ะ
นะ
อ๋อค่ะ
เกร็งตัวบีบออกก็ปวดเหมือนกันเกินมันก็ปวดขาดมันปวดปวดทั้งนั้นแหละมันมีพิษตกค้างทั้งนั้นแหละ พิษตกค้างมันก็เกร็งตัวบีบออกพยายามดันออกแต่มันยังไม่ออกอ่ะนะมันก็เกิดกรดเกิดความร้อนที่เป็นพิษมันก็ปวดได้มันก็ สรุปแล้วตัวปวดเนี่ยมันก็คือไม่สมดุลนั่นแหละแต่ไม่สมดุลไปด้านไหนด้านเกินหรือขาดเท่านั้นเอง นะเราก็ไปตรวจดูถ้าด้านเกินมันจะหนักตัวล็อกหนักตัวท้องอืดอะไรเงี้ยมันเกินไม่ค่อยย่อย แล้วก็หนักเนื้อหนักตัว นะ แรงมันก็ตกแรงตกทั้งคู่แหละไม่ว่าจะเกินจะขาดแรงมันก็ตกแต่มันต่างกันตรงหนักตัวกับเบาตัวนั่นแหละกับท้องอืดกับ กับเบาท้องนั่นแหละ นะถ้ามันเกินมันก็ท้องอืดใช่ไหมมันไม่ย่อยถ้ามันเกินมันจะพยายามไม่ย่อยมันจะท้องอืดแต่ถ้ามันขาดนะมันก็จะเบาท้องเพราะมันเอาไปใช้ได้มันก็เบาท้อง นะแล้วก็นี่แหละ มันก็จะเด่นอยู่ตรงนี้กับหนักตัวกับเบาตัวใช่ไหมมันเกินมันก็หนักตัวนะมันก็ง่ายๆอยู่แล้วถ้ามันขาดมันก็เบาตัวนะเนี่ยตรงเนี้ยปรับตรงนี้ดูตรงนี้แล้วก็ปรับเอา
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ส่วนไอ้ไอ้แรงตกมันตกด้วยกันทั้งคู่นะไอ้ปวดมันก็ปวดด้วยกันทั้งคู่ไอ้นั่นมันเหมือนกัน นะมันมาต่างกันตรงสองอันนี่แหละเราก็เลือกมันน่าจะเป็นแบบไหนแล้วก็ทดลองทำเอาทดลองเติมทดลองตัดดูนะก็ทำเลยไหนๆก็เกิดเป็นคนแล้ว
ค่ะ
นะไหนมันก็ได้ป่วยแล้วเกิดเป็นคนแล้วไหนๆก็ไม่สบายแล้วก็ต้องทดลองแล้วก็ขนาดหมอก็ยังทดลองเลยจ่ายยาให้ถูกไม่ถูกก็หมอก็ไม่รู้เหมือนกันนะหมอที่จ่ายที่โรงพยาบาลน่ะบอกเออนะกลับมาอีกนะเดี๋ยวหมอจะตรวจดูมันดีขึ้นไม่ดีขึ้นหมอก็ยังพูดเลย เออเขาก็ยังไม่รู้หรอกเราจะดีขึ้นไม่ดีขึ้นทดลองเหมือนกันนั่นแหละ หมอโรงพยาบาลก็ทดลองเหมือนกันนั่นแหละ เออแต่เขาก็บอกอีกนะเติมแพ้อย่าบอกด้วยเขายังพูดเลยเขาก็ไม่รู้หรอกเราแพ้ไม่แพ้ แล้วกลับมาตรวจอีกนะหมอจะดูว่ามันดีขึ้นไม่ดีขึ้นเอ้าจ่ายไปก็ไม่รู้เลยว่าเราจะถูกหรือไม่ถูกกันดีขึ้นไม่ดีขึ้นเห็นไหม
ค่ะ
หมอเขาก็ทดลองเหมือนกันนั่นแหละเราก็เป็นนักทดลองหมอเขานั่นแหละเออเติมมันนั่นเข้าไปตัดอันนี้ออกไปทดลองไปเลยนะกล้าเลย
ค่ะ
ถ้าทำถูกก็เป็นกุศลนะของเราถ้าทำไม่ถูกก็เป็นได้ชดใช้วิบากร้ายไม่มีอะไรหรอก
ค่ะ
ทำไม่ถูกโอ้ไม่สบายดีจังเลยเวรหมดเวรหมดกรรมแล้ว <laughs> ก็ได้ชดใช้วิบากร้ายเท่านั้นเองก็โชคดีขึ้นมีปัญหาเราไม่ต้องไปกังวลอะไร
ค่ะ
อ้าวทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุ
สาธุค่ะขอบพระคุณค่ะ
กราบ ขอบพระคุณท่านอาจารย์เมตตาช่วยตอบค่ะ อ่าท่านต่อไปนะคะดรผุษดีเจริญวยเจตค่ะ เป็นดรเฉงนะคะ
กราบคารวะอาจารย์ค่ะ หมอเขียวนะคะ อย่าเพิ่งไปนะคะ ลูกศิษย์จะแค่วิเคราะห์ อาการของคุณนานาและให้อาจารย์ช่วยตอบค่ะ คือโทษฐานที่เรารู้จักกันนานเนื้อหลายอาทิตย์แล้วนะคะ ก็ฟัง ค่ะ ฟังอาการของคุณนานามาเรื่อยๆเนี่ย อยากจะวิเคราะห์ว่าเป็นโรคทำทุกข์ให้ตนเองค่ะ ด้วยความวิตกกังวล หลักใหญ่เลยคือความกังวลกลัวโควิด จนไม่กล้าออกไปไหน แล้วแต่ละวันเนี่ยมันก็จะมีเรื่องกังวลเล็กๆน้อยๆในรูปแบบต่างๆมานะคะ หลักใหญ่มันคือเกิดจากกังวลตัวใหญ่เนี่ยแหละค่ะ มันก็เลยสร้างรูปรอยมา เพราะฉะนั้นมันก็จะวนเวียนไม่จบไม่สิ้นเนี่ยแหละค่ะ เท่าที่เราวิเคราะห์ได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยวันนี้เป็นโอกาสดีที่อาจารย์หมอเขียวอยู่ห้องนี้ค่ะ
ค่ะ
คิดว่ามันน่าจะตรงประเด็นกับอาการโรคของคุณนานามากกว่าเรื่องของถั่วขาดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะดรเขม
รออาจารย์หมอ <laughs> อาจารย์หมอหายไปแล้วมาแล้วค่ะ
อ้าวก็แก้ทั้งสองอันไปด้วยกันนั่นแหละแก้ความกลัวไปด้วยแก้วัตถุไปด้วยรูปธรรมนามธรรมก็ทำไปด้วยกันนั่นแหละ ก็ต้องกล้าทดลองด้วยคิดอะไรก็กล้าทดลองไปก็ทำลายความกลัวไปด้วยก็ไม่เป็นไรก็มาถามเป็นคราวๆมันเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าคนเราเนี่ยมันแทงตลอดทำทั้งปวงคราวเดียวเป็นไปไม่ได้ นะทำไปได้เข้าใจไปประมาณนึงแล้วก็จะถูกบากสิบเอ็ดประกันทำให้งงทำให้หลงทางก็ธรรมดาจะหลงไปเรื่อยมาถามก็อ้าวบอกกันไปมาถามก็บอกกันไปอย่าคิดว่าอย่าคิดว่าเราเราจะทะลุไปจนแทงตลอดทำทั้งปวงคราวเดียวนะขนาดแม้พวกเรานี่ก็เถอะใครทุกคนเหมือนกันหมดแหละพระเจ้าตรัสเนี่ยมันก็จะทำดีไปได้ประมาณหนึ่งถึงเวลาหนึ่งก็ ทำถูกต้องไปประมาณหนึ่งถึงเวลาหนึ่งก็แป๊กแล้วไปไม่เป็นละ จะมีวิบากสิบเอ็ดประการกั้นมันจะไปไม่เป็นหรอกทำไม่ถูกหรอก เรามาพบสัตบุรุษหมู่มิตรดีฟังธรรมก็จะเข้าใจ ว่าจะไปยังไง นะมันจะหลงทางไปคราวๆ บางทีมันโอ้จุดใต้ตำตอบางทีก็โอ้บางทีก็ไปสอนคนอื่นมาตั้งเยอะนะไอ้ตัวนั้นนะแต่พอตัวเองโดนเข้าเนี่ยเมาหมัดเลยนะไปไม่เป็นเลย
ค่ะ
เอาคนอื่นมาบอกก็บอกที่ตัวเองสอนคนอื่นนั่นแหละ แล้วก็ร้องอ๋อเลยเอ้าทำไมเราคิดไม่ออกเราสอนคนอื่นมาตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนั้นแหละนะเวลาวิบากเข้าเนี่ยพระเจ้าถึงบอกว่ามันจะต้องได้ เจอสัตบุรุษหมู่มิตรดีแล้วพอมาเจอเรื่อยๆท่านก็จะรู้เหลี่ยมมุมในการช่วยหนึ่งแม้เหลี่ยมมุมเดิมเนี่ยก็ย้ำซ้ำทวนไปก็จะแก้ได้อันที่สองแม้มันไม่ใช่เหลี่ยมมุมเดิมมันเป็นเหลี่ยมมุมใหม่ก็ท่านก็จะมีปัญญาช่วยบอกว่าเออเจออย่างนี้จะแก้ยังไงเจออย่างนี้จะแก้ยังไง อ่ะเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ไปเป็นลำดับลำดับนะการปฏิบัติเนี่ยมันรู้ทะลุคราวเดียวไม่ได้หรอก พระพุทธเจ้าตรัสปัญญาแปดเอาไว้ว่าต้องได้พบพระพุทธเจ้าหรือสาวกแท้ของท่าน นะผู้รู้ข้อที่สองก็ต้องเข้ามาถามเป็นคราวๆเป็นระยะระยะ เข้ามาเรียนรู้เข้ามาถามเป็นคราวๆก็จะได้ความรู้เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นสัจจะ นะบางทีทำไปวิบากสิบเอ็ดประการเข้างงไปแล้วไปไม่เป็นบื้อเลยเหมือนกันนะวิบากเข้าอ้าวพอมาได้ อ่าสัตบุรุษหมู่ดีก็จะอ๋อเข้าใจแล้วก็ทำต่อไป บางทีก็ย้ำมันเก่านั่นแหละแต่บางทีก็เติมเต็มมันใหม่ก็จะมีแล้วแต่เหตุปัจจัย นะเพราะงั้นก็ดีละมาถามเป็นคราวๆมีปัญหาก็มาถามก็ช่วยกันตอบกันไปบอกกันไป บางทีตอบไปแล้วยังงงอยู่ก็มีก็ไม่เป็นไรร่วมกับหมู่ไม่ดีทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติเดี๋ยวหมดวิบากก็รู้เอง <laughs> นะเดี๋ยวหมดวิบากก็รู้เองมีเหตุปัจจัยให้รู้ อ่า
ขอขอบพระคุณมาก
อาจจะหมู่ไม่ดีไปกันแล้วกันอ่าไปแก้ทั้งสองอย่างกันแหละทั้งใจด้วยทั้งวัตถุด้วยก็แก้เป็นกันอย่าไปกังวล
ค่ะ
อ่าสาธุ
ค่ะขอขอบพระคุณพระอาจารย์ค่ะสาธุ
ขอบพระคุณท่านอาจารย์ค่ะ
อาจารย์ค่ะ
อ่าสาธุ
ค่ะ คุณนานาฟังแล้วรู้สึกยังไงคะบ้างคะวันนี้
รู้สึก รู้สึกมีความสุขมากค่ะ แล้วก็หนูจะนำไปปฏิบัติค่ะ แล้วก็ เอ่อบางอย่างที่หนูไม่เข้าใจ หนูก็ ก็ก็รู้สึกมีความสุขค่ะ เข้าฟังแล้วรู้สึกเข้าใจขึ้นเยอะค่ะ
ค่ะ
ขอขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ค่ะก็วันหน้ามีสงสัยอะไรอีกเราเอาที่ได้ฟังวันนี้กลับไปลองทดลองปฏิบัติอย่างที่ท่านอาจารย์หญิงเกี่ยวแนะนำเนาะแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ได้ผลยังไงก็กลับมาเล่าสู่กันฟังนะคะอ่ะ
ค่ะ
หน้าเชิญได้เลยค่ะ